สวัสดีครับ วันนี้ RCMG พามาดูของใหม่ครับ เป็นการ์ตูนครับ เป็นการ์ดการ์ตูน comic นะครับ Marvel Marvel Topps Chrome สองพันยี่สิบสี่ Hobby Box นะครับ ในกล่องนี้เพิ่งออกมาใหม่ครับ Hobby Box กล่องหนึ่งราคา สองหมื่น บาทนะครับ ขายที่ eBay ประมาณ หมื่นเก้าพัน บาท สองหมื่น บาท สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ประมาณนี้ครับ เรามาดูกันครับ สองพันยี่สิบสี่ Topps Chrome ตามหานี่ครับ ลายเซ็น Spider Man Spider Man ทับ สามสิบเก้า มีเสนอขายตั้ง สี่แสน นะครับ ส่วนใบรันต่างๆ Spider Man ก็ราคาแพงมากเลย ผมเข้าไปดูใน eBay โห Spider Man แบบราคาแพงมาก หลักหลายหมื่นนะครับ ถ้าลายเซ็นหรือใบรันต่ำๆก็เป็นหลักหลายแสนครับ ใบแรกเป็นใบนี้ครับ Giant Size X-Men โอ้ Giant Size X-Men โอ้ มีใคร X-Men ครับ X-Men อันนี้ของ Marvel นะครับ ใน eBay ขายไปประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ X-Men Giant Size X-Men Giant Size Giant Size X-Men Size Big Boom มีกล่องละใบครับ Giant Giant Size หลังจากนั้นจะเป็นกล่องๆครับ กล่องแรกมา เราเราจะรู้จักตัวไหนบ้างเนี่ย สองแรกครับ มามาดูว่าการเป็นยังไง ใบเขาสลับหน้าสลับหลังอยู่ อ๋อ ใบข้างหลังเป็นไอคอน Black Panther อ๋อ ใบใบดีๆจะอยู่ข้างหลังครับ เป็น Black Panther เมื่อกี้ Emma Frost เอ่อ ใครที่รู้ก็ต้องดูนะครับว่ามาจากไอ้ Marvel เรื่องไหนนะครับ Emma Frost ใบแรก Emma Frost วัสครับ Vulture โอ้มี Rock Jaw ด้วย มีกี่ใบเมื่อกี้นับไม่ทัน มีสี่ใบเหรอ สี่ห้าใบ สองหนึ่ง ใบข้างหลังครับ Sentry ครับ Reflector นะครับ Sentry Sentry Reflector The Thing ครับ โอ้ The Thing Dorman Jones เอ็กซ์ ยี่สิบสาม Kazar หกการ์ดอ๋ออ๋อซองหนึ่งมีหกใบซองหนึ่งมีการ์ดหกใบ อันนี้ไม่มีไม่มี run นะครับ ที่ว่าเป็นใบแรกที่ว่า Giant Size ที่ว่าใบใหญ่ อันนี้เป็น Topps Chrome นะครับ หกใบครับ ใบข้างหลังใบดีสุด Echo ครับ Echo Marvel Echo กัปตันบริเตนครับ กัปตันบริเตน Hulk Wonder Man แล้วก็ Ghost Rider Modok ครับ M O D O K Modok Ghost Rider ก็มีมาจากหลายๆเรื่องนะครับ ที่เราดูในการ์ตูนมั่งในหนังมั่งหนังฮอลลีวูดนะครับ ไอคอนธานอสครับ โอ้มีธานอสด้วย มีเบรด มีใครมั่ง อ่านไม่ทันเอามีเบรด อันนี้เป็นใบ base นะครับใบ base card มากินเมเทล แล้วก็อันนี้เป็นธานอส ไอคอนธานอส Spider Man จะมาสักใบไหมไอรอนแมนก็ได้นะ โอ้ สีทองครับ โก โกของท็อปไม่ได้เป็นทับห้าสิบครับ จีนเกรย์ครับ จีนเกรย์ทับห้าสิบ ทับห้าสิบยังไม่มีขายครับ แต่ refractor ขายได้ประมาณห้าร้อยกว่าบาท จีนเกรย์ ทับห้าสิบโกอ่ะ โอ้โห สีทองอย่างสวยงาม จีนเกรย์ จีนเกรย์แต่ผมเขาเป็น สี grey เนาะ ผมก็เป็นสีแบบ สีขาวๆงอกๆ ดูที่เหลือครับ พวกนี้เป็นใบ base ดูใบ refractor ข้างหลังก่อนเลย เอ้ย ทับห้าสิบอีกแล้ว โกทับห้าสิบอีกแล้ว ทับห้าสิบใบนี้ Spider Man ไม่ใช่ Spider Man ไม่ใช่ Spider Man ทับห้าสิบ ไซคลอปครับ ไซคลอปทับห้าสิบโก วิ่งวิ่งวิ่งไซคลอป ไซคลอป บางตัวผมก็ไม่รู้จักนะ ดูแต่ตัวดังๆ อันนี้ไซคลอปทับห้าสิบ <laughs> ใครรู้ก็คอมเมนต์มานะครับว่าว่าใครมาจากเรื่องไหนบ้าง เออ กัปตันอเมริกาครับ เบส กัปตันอเมริกา ด็อกเตอร์สเตรนจ์ครับ อันนี้อะไร Rocket Raccoon Rocket Raccoon โอ้ มี Rocket Raccoon ด้วย อเมริกา ชาเวส สองถัดไปครับ เป็น refractor ครับใบข้างหลัง ใบข้างหลังเป็น refractor ใบข้างบนก็จะเป็นใบ base ธรรมดาครับ ดูใบ refractor ข้างหลังดีกว่า ทับสามเก้าเก้าครับ Nick Fury Nick Fury ทับสามเก้าเก้าตาเดียวเลยนะ อันนี้มาจากเรื่องไหน เรื่องเอ่อ เรื่องอะไรนะ ไอรอนแมนเหรอ ไอรอนแมนผสมกับ Spider Man เหรอ Nick Fury Marvel Nick Fury ไปต่อครับ อันนี้ใบ base ครับ ใบ base Spider Man ยังไม่มาเลย พูดง่ายๆตัวดังๆที่รู้จักยังไม่มาเลย อ่า refractor แล้วไปข้างหลัง เป็น Vision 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 ใบ base ก็ไปเร็วๆเลย อ่านไม่ทัน อ่านชื่อไม่ทัน refractor ข้างหลัง Iron Man มาแล้ว Iron Man Super เอ่อ Refractor Iron Man Refractor ใครเนี่ย กลับหัวกลับหางอ่านไม่ทันอีก แจ็คพอต ดึงไปซะเร็วอ่านไม่ทันเลย มาไม่เป็นไร ดูไป การ์ดก็สนุก การ์ดก็สวยๆอยู่ไอ้ refractor ครับ Sue Storm Sue Storm มาจากเรื่องไหนเนี่ย Sue Storm Fantastic Four เออ Sue Storm ในนี้มีอะไรดีๆไหมไม่มี อ่าเหลือสองซองสุดท้ายครับ โอ้ มีสีเขียว สีเขียวทับเก้าสิบเก้า ทับเก้าสิบเก้า Groot I'm Groot Groot ทับเก้าสิบเก้า โอ้ มี Groot ทับเก้าสิบเก้าด้วย ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ต้องเช็คใน eBay ก่อน Groot ทับเก้าสิบเก้า คนที่ชอบดูหนังดูไอ้ comic พวกนี้ก็คงเก็บสะสมเนาะฝรั่งเขาเก็บสะสมทุกอย่างเลยเนาะเขาเก็บสะสมแล้วก็ลงทุนทุกอย่างเลยไม่คิดว่าไม่คิดว่าการแบบนี้จะราคาแพงเนาะของฝรั่งเขานี่แบบโอ้ เข้าใจอ่ะ เขาหาเงินจากกีฬาจากหนังจากอะไรได้แบบหลายอย่างเลยเนาะ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ใบ base card อ่ามีแต่โอ้ โอ้สไปเดอร์แฮม <laughs> สไปเดอร์แฮม มีสไปเดอร์แฮมด้วยเว้ยสไปเดอร์แฮม ตอนแรกนึกว่าสไปเดอร์แมนนี่สไปเดอร์แฮมสไปเดอร์แฮม กล่องแรกขอตัดจบเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปตามต่อกล่องที่สองนะครับ กล่องที่สองมาลุ้นลายเซ็นของ Spider Man กันครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ติดตาม อี พี สองด้วยนะครับ